สวัสดีค่ะ วันนี้พาเลาะสวนอีกแล้ว ดูดอกลักเล่ สวยงามมาก ดอกไม้สวย กุหลาบ กุหลาบต้นเดียวนะ ดูดิ มีสามสี นี่สีหนึ่งเห็นไหม สีหนึ่งเนาะ นี่สีที่เขาขึ้นใหม่ จะเป็นสีเนี่ย เขาขึ้นใหม่นะ แล้วก็นี่อีกสีหนึ่ง เนี่ย แต่เป็นกุหลาบต้นเดียวเง่าเดียวกัน ขึ้นสามสี เนี่ย แล้วพวกนี้นะ ดูเขาขึ้นดิ สวยงามมากดูดิ เขาขึ้นเป็นช่อใหญ่ๆ เวลาเขาบานเขาก็จะบานเป็นช่ออย่างนี้เนี่ย เวลาเขาบานนะ เขาก็จะบานเป็นช่ออย่างนี้เนาะ นี่เขาเริ่มเขาแก่แล้วนะ เขาเริ่มที่จะโรยแล้ว แต่เวลาเขาขึ้นเขาขึ้นอย่างนี้ สวยมากนู่น ดูดิมัน สวยมากเขาขึ้นเป็นช่ออย่างนี้เลย บานไล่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 กัน อุ้ยสวย สวยมาก นี่ก็สวย สีนี้ก็สวย ทีนี้แม่ทิพย์จะพามาดู แม่ทิพย์เห็นตัวหนอน แม่ทิพย์จะฉีดสเปรย์สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเห็นตัวหนอนมากินดอกลักเล่ เนี่ย เป็นรอยอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวหนอนนะเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะ น่ะเป็นตัว แม่ทิพย์ไม่รู้ชื่อเขา น่ะร่วงลงไปแล้ว กลัวเขาต่อย แต่ก่อนแม่ทิพย์ก็ว่าเป็นไอ้นั่น เป็นตัวทากกินเนาะ แต่วันนี้เห็นตัวหนอนชัดๆเลย แม่ทิพย์ก็เลยจะมา จัดการ ฉีดสเปรย์ให้เขาสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวที่กินพืชดีเหมือนกันเนี่ย เป็น ตัว ไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วหางเขาเป็นเหมือนกระดกอะเห็นไหม อย่างนั้น ไม่รู้ว่าจะภาพปะ ทีนี้ ก็จะไปฉีดเขาก่อนที่จะรดน้ำเนาะ รดน้ำแม่ทิพย์ก็พยายามไม่รดตรงที่เป็นช่อดอกเป็นอะไรเขา แม่ทิพย์จะรดใส่พื้น โอเค เห็นหนอนเมื่อกี้เนี่ย จะมาฉีดตัวหนอน ไปฉีดด้วยกัน เนี่ย เพิ่งเห็นตัวแรกนี่แหละ แต่ว่าเห็นรอยเยอะอยู่ แต่แม่ทิพย์เข้าใจว่าเป็นรอยของไอ้นั่น ของตัวทากตัวอะไรที่มาแทะ เพราะว่าเห็นหลายตัวอยู่ที่ตัวทากแทะเนาะ แต่เห็นชัดๆแล้วว่าเป็นหนอนวันนี้ เนี่ย อยู่ดอกเขาเนี่ย เห็นไหม อยู่ดอกเขา ขาวๆอ่ะ ดอกลักเล่สีม่วงสวยเชียว แล้วก็มีหนอนอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหม ทีนี้ก็จะมาจัดการเนาะ จะมาจัดการเขา ปกติจะไม่เคยเห็นเลยนะพูดถึงอ่ะไม่เคย ปีนี้จะเห็นหนอนที่ดอกไม้ ทุกปีไม่เคยเห็นนะ แม่ทิพย์เห็นอยู่ในกุหลาบ ไอ้ดอกหนึ่ง แล้วก็มาเห็นอยู่ตรงนี้แหละดอกหนึ่ง เนี่ย นานแล้วล่ะที่เห็นในกุหลาบ โอเคก็ไม่มีอะไรมากเนาะที่จะฉีด เหมือนเดิมเพราะว่า ไอ้ที่แม่ทิพย์ใช้สำหรับ ไอ้พวกเพี้ยพวกหนอนก็มีอยู่แค่นี้เนาะ ที่ใช้ประจำ ก็จะเป็น กาก เป็นกาแฟ แล้วก็ น้ำยาล้างจานแค่นั้นนะ ก็เลยโอเค มาฉีดกัน นี่เลยนะ ฉีดไปเลย ไม้มาอยู่อย่างนี้เห็นไหม วิ่งเลย วิ่งเลยนะ วิ่งเลย วิ่งเลย ตุยแล้วนะตุยแล้ว ตุยแล้ว โอเคแค่นี้เอง ตุยแล้ว เรียบร้อย เนี่ย แค่นี้ เป็นดอกลักเล่นะ ตัวนี้ถ้าเป็นภาษาเขาก็จะ ดาเลีย ดาเลียคือภาษาเขาเนาะแต่ว่า แม่ทิพย์ก็ search ดูว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรเขาเรียกดอกลักเล่ จากดาเลีย เป็นลักเล่ ที่ search ดูในอินเทอร์เน็ตนะ ก็เลยแม่ทิพย์ถึงได้เรียกไอ้ลักเล่เพราะว่า แม่ทิพย์ search ดูแล้วว่าเป็นดาเลีย search จากดาเลียนั่นแหละว่าแปลว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร ก็ออกมาเป็น ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมตัวนั้นน่ะนะ ตัวแมลงที่ชอบกินใบไม้กินอะไรพวกนี้เหมือนกันแต่ไม่ตายเหมือนหนอนเห็นไหม เขายังเดินอยู่แต่หนอนตุยไปแล้ว หนอนตุยไปแล้วแต่ตัวนั่นน่ะ ไม่ตุย ยังไปได้ต่ออยู่ ประมาณนั้นเลย แค่นี้แหละที่แม่ทิพย์ใช้ประจำสำหรับ พวกเพี้ยพวกหนอนก็ใช้แค่2ตัวนี้ก็เอาอยู่ สำหรับที่นี่นะ แต่ที่ไทยนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าที่ไทยน่ะ อากาศมันจะร้อนกว่านี้เยอะ ที่นี่เขาอากาศแบบ ไม่ค่อยร้อนเหมือนที่ไทย แต่แค่2อย่างนี้เขาก็โอเค แต่ว่าที่ไทยนะต้องมากกว่านี้ ที่ไทยก็ตุยนะแม่ทิพย์เคยใช้อยู่ใช้สำหรับต้นเลมอน ฉีดต้นเลมอน หนอนแบบนี้แหละ หนอนเขียวตัวใหญ่อะ แม่ทิพย์ก็ฉีดเหมือนกันนะตุยเหมือนกัน พูดถึงอ่ะ แต่ว่าที่ไทยอ่ะเขาจะมีบ่อยไงเผลอไม่ได้ว่างั้นเถอะ ต้องคอยดูมากๆเลยปลูกผักที่ไทยนี่ต้องคอยดู คอยดูจริงๆแทบทุกวันเลยอ่ะต้องคอยดูว่า มีอะไรมา <laughs> นี่ไหม ปกติที่นี่แม่ทิพย์ก็ดูทุกวันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเห็นนี่คือเราก็จัดการเลยประมาณนี้ อยู่เลย ไปแล้วเรียบร้อยตุยไปแล้วนี่เลย ก็ดอกรักเล่กำลัง ที่จะออกดอกอย่างนี้เลย ทีนี้ก็จะมาดู เพราะว่าแม่ทิพย์ วางไอ้นั่นไว้ ไอ้หนูมันชอบมากิน มันชอบมากินรากไม้รากต้นกุหลาบแม่ทิพย์ เนาะก็ไม่แน่ใจว่า เขา อยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเลาะดูก่อนว่าเขา ยังอยู่หรือเปล่าหรือเขาตุยไปแล้วเพราะว่าเราใส่ที่ดักเอาไว้ เนี่ยเห็นดอกไม้แล้วสวยสวยเนี่ย ดูดิเขาออกช่อ เนี่ย กุหลาบ ดู ข้อเป็นช่อเป็นช่อแล้วหอมด้วยกุหลาบ ตัวนี้หอมนี่ยืนอย่างนี้ยังหอมเลยอ่ะ แล้วสีแดงตัวนี้เป็นสีแดงนะ เป็นส่วนสีแดงนี้ก็หอมเหมือนกันกำลังออกเหมือนกันสีแดงกำลังออกเต็มเลย นั่นนะสีแดงเหมือนกัน แต่ว่า มันจะหอมคนละอย่าง หอมคนละอย่างกัน เนี่ยสีแดงก็หอม นี่เลยพาชม ปีนี้ต้องทำใหม่พวกดอกรักเล่นี่คือเอาไว้ในนี้ไม่ได้เพราะว่าอากาศมันหนาวเกินแล้วมันทำให้แบบ รากเขามันจะเป็นหัวไง เป็นหัวนะรากเขาอ่ะ ต้องเอาออกถ้าไม่ออกเขาก็ถ้าอากาศเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่มันก็เน่าหัวนะ ทำให้หัวเขาเน่าว่างั้นเถอะ นี่เลยปีนี้ต้องรื้อออกอ่ะ พวกดอกรักเล่นี่ต้องรื้อออก จะปล่อยไว้ในนี้ไม่ได้ ต้องรื้อออกแล้วไปผึ่งลมผึ่งอะไรไว้อย่างเงี้ย ในบ้านแล้วก็ ถึงปีใหม่ค่อยเอาลงมาใหม่อะไรประมาณนี้ นี่เลยนะคะ พาชมเหมือนเดิม แต่ว่าตัว ดูดิตัว ลิลลี่ เริ่มที่จะโรยแล้ว นี่เลยเริ่มที่จะโรยแล้ว ลิลลี่เนาะ อย่างอื่นก็ ยังพอนี่อยู่เนี่ยลิลลี่เริ่มที่จะโรยแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ดอกเองเห็นปะ เหลือแค่ไม่กี่ดอกเองพวกนี้โรยแล้วเนี่ย ต้นเขาสูงสูงอ่ะท่วมหัวลิลลี่อ่ะสูงมาก สูงจริง พวกนี้ก็เหมือนกันพวกนี้กำลังสวยเลยเนี่ยกำลังสวยเลยดูดิดอกไม้ ชมดอกไม้เพลินๆชอบปลูกดอกไม้เนาะ ก็ จะมีหลากหลายว่างั้นเถอะจะมีหลากหลายมากดอกไม้เนี่ย ก็ ดูกัน สวย แล้วตัวนี้นะเบิร์ดตัวเล็กๆไอ้นกตัวเล็กๆอ่ะเขาชอบมาดูดตัวนี้เป็นดอกไม้ของเขาเลยนะเขาชอบมาดูดน้ำหวานดอกไม้อย่างนี้ ข้างในเนี่ย ฮัมมิงเบิร์ดตัวเล็กๆกันนะ ชอบมาดูด นี่เลย ทีนี้แม่ทิพย์ก็จะไปรดน้ำผักแล้วเพราะว่า ยังไม่ได้รดน้ำร้อนแล้วเนี่ยร้อนแล้ว คนรดน้ำมันจะร้อนแล้ว โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมาเลาะสวนด้วยกัน คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย